อุ้ยท้องฟ้ามื้อนี้ งามขนาดเลยค่ะนี่ท้องฟ้าสวยงามมากเลย เป็นสีทองผ่องอำพันอุ้ยสวัสดีตอนเช้าๆเด้อค่ะ นี่บรรยากาศ
บรรยากาศอยู่ด้านบนบ้านค่ะ
บนระเบียงบ้านนะคะ อยู่บนดาดฟ้าบ้าน อุ้ยท้องฟ้าวันนี้งามมาก คือมางามแท้เนาะท้องฟ้าสีเหลือง สวยมากเลย อากาศดีจังเลย นู่น
อากาศดีค่ะมีแต่เสียงนกค่ะ ให้ฟังเสียงนกเด้อค่ะ เสียงนกมันสิฮ้องจิ๊ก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 
บรรยากาศสวยงาม
โอ้ย
อื
ดีเวอร์เลยบรรยากาศอะ
ม สวยมาก
นี่เริ่มสิแจ้งแล้วบัดนี้ แจ้งแล้ว เริ่มจะแจ้งแล้วบรรยากาศนะ
เราจะอยู่ด้านบนบ้านนะคะ งามโพดเสียงนก ท้องฟ้า เริ่มแจ้งออกมาแล้ว มีแต่เสียงนกเสียง กาท้องฟ้าก็เริ่มแจ้งแล้ว อู้วังหันเป็นครึมๆอยู่เลย บัดนี้แจ้งแล้วค่ะ นู่นมองไปด้านล่าง จืด โอ้โห สีแดดทรงคือสีแดดอยู่มื้อนี้ บันไดลงไปชั้นข้างล่างค่ะ นี่ อืดพุ่นนะ สวยอยู่เด้ ค่อยๆลง อึบ ชึบ อุ้ย นี่แหละค่ะ นี่บ้านก็จะเป็นแบบนี้แหละ อยู่กลางทุ่งนานี่ นก มีแต่ต้นไม้ค่ะ นี่หมากอันนี้หมากลิ้นฟ้า นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ นี่ ลิ้นฟ้า แล้วก็ต้นจาน ป๊าด งามงามงาม นู่นนก ด้านบนก็จะมีนก นกเยอะมาก โผล่แล้วแสงแรกของวันนะ